สวัสดีครับท่านที่เพิ่งเข้ามาครับ ขอบคุณที่มาติดตามช่อง Nai phon ดูเลย วันนี้ Nai phon ก็มาทำงานที่บริษัทครับ มา2 วัน มาวันจันทร์กับวันอังคารนะครับ เดี๋ยว Nai phon จะพาไปเดินตลาดนัดข้างล่างนะครับ ไปดูดีแลก ตลาดนัดนิมิ
ด้านล่างครับ
เล็กๆสีชมพูนะ เดินตามเข้าไปครับนะครับ เป็น บรรยากาศที่ทำงานของคน นี่ครับ มีดอกลีลาวดีเนาะ ทางนู้นครับผม มันอยู่ชั้นใต้ดินเนาะ เดินตามชุดสีชมพูไปเลยครับนู่นนะครับ อยู่ชั้นใต้ดิน บนนี้เป็นโรงอาหารครับ ล่างก็จะมีตลาดนัดอยู่ครับ ตามชุดสีชมพูไปเลยครับ ตามไปติดๆเลยครับ ไปดูนะครับ เขามีอะไร กินหรือเปล่า ผมก็ใช้มือเปล่าๆนี่ครับถือโทรศัพท์ มีอะไรกินเที่ยงหรือเปล่า ของขายเยอะนะ ขนม
อะไรคะ
มีอะไรกินไหม
มักกะโรนี
มักกะโรนี
เมี่ยงปลาทูสลัดโรลลุยสวนค่ะ คนละครึ่งได้นะคะ
มีของกินเยอะครับ ตลาดไม่เต็มครับวันนี้
ขอบคุณมากค่ะพี่
ปลาทูคอหักของแท้ครับ
มันเหลือแค่นี้แล้วพี่ของแท้
ไม่คอหักของแท้นี่
แท้ก็หมดแล้วด้วย
นี่หมกอะไรนี่
น้ำหกไข่ปลา
อ๋อ
ไข่ปลาผักเสี้ยนผักกาดผักโขดถุงละ10 บาทผักกาดดอง
ต้มผักเสี้ยนครับ ผักกาดดองกับข้าวบ้านเราเนาะ
ข้าวของของทานจ้า
อ๋อ ปลาทู ครับ มีข้าวเหนียว หมูย่าง
หมูย่างไก่ย่างครับ
มีหมูย่างเนาะ มีขนมด้วยเนาะ มีแว่นตา แล้วก็ซื้ออย่างนี้ใส่ ซื้อแพงหักครับผม ซื้อถูกๆนี่แหละ แว่นตาไม่แพงนะ150เดี๋ยวเดินต่อนะครับ ตลาดก็ไม่เยอะครับอันนี้ มีน้อย เสื้อผ้า ซื้ออะไรไปกินไม่รู้ทุกคน เอาซื้อสักอย่าง ขี้เกียจขึ้นไปโรงอาหารแล้ว ทุกอย่าง20
ใส่เลยค่ะผ้านุ่มเราเคยแล้ว เม็ดไงเม็ด ไปแล้วค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ
นี่คืออะไร ไปเดินชมกับนายพลนะครับผม
หยิบไปเลยค่ะ
120
มาใส่ไว้ที่ใส่ไว้ก่อน
ยานอน
มี
อ๋อเป็นยานอน
นี่แป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำเนาะ
ใช้เป็นอาทิตย์นะ
นั่นแหละ
อันหนึ่ง
บางที
แค่นี้เองเป็นอาทิตย์เลย
อันนี้นะอันนี้
ตัววิตามินที่อยู่ใน
กาแฟ
ตัวนี้
ของไม่เยอะครับปกติเขาจะขายเยอะ
เคยซื้ออยู่แถวๆนี้
มีผลไม้ด้วยผมเดินแล้วไม่ได้อะไรมันน้อยครับ ข้างล่างก็จะมีร้านกาแฟ นะ ตรงนี้ปกติเป็นแบงก์กรุงเทพครับ ก็ยุบสาขา <coughs> เลิกเช่าไปแล้วเนาะ ข้างล่างก็จะมีร้านกาแฟ มีห้องน้ำมีเซเว่นเนาะ มีห้องน้ำร้อนเหลือเกินครับเดิน เป็นทางขึ้นเนาะ แล้วคนเดินเข้าร้านกาแฟเอ้ยร้านเซเว่นครับเขามีทุกอย่างนะข้าวก็มีหมดอะเราแอร์ก่อนร้อน ข้าวกล่อง นะครับ อันนี้ก็ข้าวกล่องราคาก็30 40 บาท60 บาท แล้วแต่เนาะ มีครบทุกอย่าง ถ้าไม่อยากกินในโรงอาหารก็มาซื้อเนี่ยครับสวัสดีครับ เดินเหนื่อยครับผม เดินลงข้างล่าง โรงอาหารเนาะ ใกล้สุดโรงอาหาร แล้วก็ ไม่รู้จะกินอะไรไม่ค่อยได้กินข้าวเที่ยงครับ พอมาทำงานที ก็กินข้าวมาจากบ้านเนาะ เช้าแล้วก็มาสายด้วย แล้วก็ พอมาถึงที่ทำงานก็ไม่ค่อยอยากกินอะไร ที่ได้มาตอนเที่ยงก็มี นี่ครับ มีนมเนาะ มีน้องๆบอกให้กินนมเยอะๆ <laughs> กระดูกไม่ค่อยดีแก่แล้ว แล้วก็มีแซนด์วิช แซนด์วิชนี่38 บาท จากเซเว่น แล้วก็มีน้ำนะครับ น้ำขวดหนึ่งนะครับ ขวดเหลือใช้ก็ ดูคลิปที่แล้วเนาะ Nai phonก็ไป เอาไปยัดไว้ลงในรองเท้าเนาะรองเท้านี่ครับ รองเท้าใช้ขวดยัดเพื่อรักษาทรงรองเท้าเนาะ ข้อนมนี่มีหน้านะครับ นมงานะ แล้วก็มีแซนด์วิช นะครับ เดินเหงื่อแตกเลยใส่เสื้อ3ตัวครับ เดี๋ยวนายพลขึ้นไปทำงานก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์นะครับ หลายๆท่านนายพลก็จะกลับไป เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนาะ ไปช้าก็อย่าเพิ่งว่ากันเนาะ แต่พยายามไปให้ครบนะครับ เดี๋ยวไปทานแอบไปทาน อาหารเที่ยงด้วยกันนะครับ ก็ได้นม ได้แซนด์วิชแล้วก็มีน้ำนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องนายพลดูเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ